สวัสดีค่ะ พบกันกับช่องผ้าไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆค่ะพาพี่พี่ๆมาชมเป็น ผ้าพันคอย้อมสีธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะพี่ๆค่ะทั้งเส้นพุ่งเส้นยืนนะคะ เป็นงานไหมแท้เป็นงานทอมือนะคะ เป็นผ้าพันคอขนาด หน้ากว้าง สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ ให้พี่ๆชมนะคะ สวยงามนะคะพี่ๆค่ะราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้ราคาหลักร้อยนะคะ แปดร้อยห้าสิบบาท พร้อมจัดส่งให้ฟรีนะคะ สีชมพู สีเหลืองนะคะ ชมพูนี้ย้อมจากครั่งนะคะ สีเหลืองก็ย้อมจากพวก ประโหดนะคะพี่ๆค่ะ ราคา แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะ งานไหมแท้งานทอมือนะคะ สีสดๆสวยๆนะคะ แต่ว่าเป็นงานย้อมสีธรรมชาตินะคะ เป็นงานทำมือทุกขั้นตอนนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจชิ้นไหนนะคะ อยากชมเต็มผืน อยากชมเป็นภาพนิ่งนะคะ สามารถ แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้หน้าคลิปนะคะ พี่ๆขา สีสดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา ใช้เป็น ของชำร่วยนะคะ หรือว่าของขวัญงานเกษียณอายุราชการนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของงานเกษียณอายุราชการนะคะ มีหลายผืนนะคะ พี่ๆค่ะ มีหลายผืนนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะกางให้พี่ๆดูเต็มผืนสักหนึ่งชิ้นนะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ พี่ๆค่ะ อยากชมผืนไหนนะคะ อยากชม ชัดๆผืนไหนโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ